สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาดาม2พาบ้าน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะที่ 093-325-3888 093-325-3888 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วย วันนี้นะคะ ทางช่องมาดาม2พาบ้านมาใน EP ที่ 760 ราคาเดียวค่ะ ราคาองค์ละ 600 บาท ราคาเดียวนะคะ ราคาองค์ละ 600 บาท แต่ก่อนอื่นเลยน้องขออนุญาตแจ้งกติกาทางช่องของน้องก่อนนะคะ สมมติว่าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะปิดพระรายการที่ 14 นี้ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยค่ะ ว่าสนใจปิดพระรายการที่ 14 EP ที่ 760 นะคะ รบกวนพี่ๆนิดนึงนะจ๊ะ แจ้ง EP กับหมายเลของค์พระที่พี่ต้องการจะปิดให้กับน้องด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ในการจัดส่งจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ มาพร้อมกล่องเดิมๆกล่องเก่าๆเลยเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากมาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆนะคะ ตัวเหรียญเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ สีสวยเนี่ยนะคะ เป็นพิมพ์ผ่าปาก ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดี รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะสีทองค่ะ รายการนี้เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆสภาพดี ดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นอรหันต์นะคะ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้นะคะ สภาพสวยมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 2 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ รายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระกิ่งห่มปวเรศร5ค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระกิ่งห่มปวเรศร5สวยๆนะคะ เดิมๆสวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย ดูดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ใต้ฐานนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่3 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อผงแห้งๆ เนื้อผงเก่าๆ เม็ดแร่มวลสารนี่คือชัดเจนเลย นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่4 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่5รายการที่5นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี65เนื้อทองแดงรมดำ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี65เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สภาพดีสภาพสวย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ มีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับ3ห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้ รายการนี้นะคะ รายการที่20รายการที่5 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่6แล้วนะคะ รายการที่6นี้นะคะ เป็นพระกิ่งห่มปวเรศเนื้อโลหะสีทอง องค์นี้นะคะ พระกิ่งห่มปวเรศร5นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆ มีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 6 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงน้ำมันแห้งๆเก่าๆเลยนะคะ สภาพดี สภาพสวย เนี่ยนะคะ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลัง รายการที่ 7 นี้ 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 แล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดด้านหน้า สภาพดี สภาพสวย เหรียญคม เหรียญสวยเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ เขียนปี 2518 สวยๆเดิมๆ สภาพดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้รายการที่ 8 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อโลหะสีทองค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเนื้อโลหะสีทองสภาพดี สภาพสวย ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดี รายการนี้นะคะ รายการที่ 9 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ ปี 2518 เนื้อทองแดงรมดำ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 2518 เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำผิวสีรุ้งเนาะ สภาพดีเลยค่ะ เหรียญคม สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้รายการที่ 10 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 แล้วเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อโลหะสีเงินค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อโลหะสีเงิน ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองค่ะ สภาพดี สภาพสวย เนี่ยนะคะ สภาพดี สภาพสวยแบบนี้เลย ทองสุกทองสว่างเลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ สวยๆเดิมๆนะคะ ขอบข้างค่ะ รายการนี้รายการที่ 12 600 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 13 รายการที่ 13 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้า เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญเนื้ออัปปาก้าสวยๆเดิมๆเลยค่ะ สภาพดี ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเขียนปี 2521 เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้านะคะ สวยๆเดิมๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 13 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่14รายการที่14นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักมีโค้ดด้านหน้า องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองสวยๆมีโค้ดด้านหน้าเลยค่ะสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นปี2402นะคะพี่คะ ปี2402นะคะสวยๆ เนี่ยนะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนัก รายการนี้นะคะรายการที่14 600 บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่15รายการที่15นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนื้อโลหะสีทอง องค์นี้นะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะเป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆสภาพดีนะคะ สภาพดีสภาพสวยมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ สวยเดิมสภาพดีนะคะมีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะทั่วทั้งองค์ สีสวยเดิมๆเลยนะ นี่นะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่15 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะรายการที่16นี้ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ นี่นะคะ พระปิดตาเนื้อโลหะนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเดิมๆเลยค่ะสภาพดี สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังก็เป็นยันแบบนี้นะคะ ยันสวย ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะใต้ฐาน รายการนี้นะคะรายการที่16 600 บาท รายการต่อไปค่ะรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงลงรักฝังตะกรุดทองด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแห้งๆเก่าๆสภาพดีเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง สวยเดิมค่ะ มีร่องรอยของการลงรักปิดทองฝังตะกรุดด้วยนะคะ สวยเดิมสภาพดีรายการนี้รายการที่ 17 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นี้ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตเนื้อผง ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ พระปิดตาองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อผงมีลายกระหนกด้านข้าง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 18 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ เป็นพระยอดธงเนื้อโลหะสีทอง องค์นี้นะคะจะเป็นพระยอดธงค่ะ เนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆนะคะ มีคราบแก่ทองให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้ ใต้ฐานนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เนื้อทองแดงรมดำ กระไหลทองเก่า กระไหลทองเดิม เนี่ยนะคะ เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ เหรียญเนื้อทองแดงรมดำ กระไหลทองเก่า กระไหลทองเดิมเลยค่ะ สวยเดิมนะคะ ไม่ทราบรุ่น ไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้รายการที่ 20 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 รายการที่ 21 นี้ค่ะ เป็นพระมเหขอโทษทีค่ะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ ใบเสมาพิมพ์ฐานเตี้ยเนื้อโลเป็นเนื้อชินนะคะ เป็นเนื้อชิน สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง รอยผ้ามุ้งนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 21 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นเหรียญยักษ์เนื้อชินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญยักษ์เนื้อชิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สีสวยนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยผ้ามุ้ง สวยเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 22 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นงาแกะแหวนหัวสิงค่ะ องค์นี้งาแกะแหวนหัวสิงนะคะ สวยๆสภาพดี สวยเดิมสภาพดีนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ งาแกะแหวนหัวสิงแบบนี้เลยนะ มีรอยจานยันที่ตัวเรือนแหวนทั่วทั้งเรือนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยที่ตัวเรือนแหวนนะคะ รายการนี้รายการที่ 23 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพรหมค่ะ เป็นเหรียญพระพรหมนะคะ เหรียญหล่อเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองเก่าๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นกงจักรแบบนี้เลย ด้านหลังเขาจะเขียนว่าเหรียญจักรเพชรนะคะ สีสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เป็นเนื้อโลหะเนาะ สวยๆเลยค่ะ คราบกุคราบเก่านี้คือจะชัดเจนเลย คราบกุคราบเก่าสวยๆเดิมๆนะคะ ชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 25 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นี้ค่ะ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ เนื้อทองแดงรมดำผิวสีรุ้ง เหรียญเนื้อทองแดงรมดำผิวสีรุ้งนะคะ สวยๆสภาพดี เนี่ยนะคะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2545 ค่ะ ตัวเหรียญเป็นปี 2545 นะคะ สวยๆเดิมๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทอง3ห่วงฝังเพชรลงยาสีด้านหน้าแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 26 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นี้ เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะ องค์นี้นะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย มีร่องรอยของการปิดทองด้านหน้ามาด้วยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 27 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะสวยๆ นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆแบบนี้เลย มีโค้ดด้านหน้า เหรียญคมเหรียญสวยเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญคมเหรียญสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว 600 บาท จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ